ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เห็นตรง ข้าม ข้ามอ๋อ
โอ้โห ไอ้นี่เราไอ้นี่
โอ้เยอะไป
สวยมาก
อ่ะ โอ้โหกูหมุงมา อะไรครับทำไมหรอผมมีของส่วนตัวครับทำไมหรอ โอ้โหไม้บัมแพ้อีก
เต้นเต้น
อ๋อ
ลบลบลบ
โอ้โหเหี้ย
อ่ะโทษน้อง บุญพี่บุญพี่บุญพี่
พี่ ไปลงลง
เต้น
ตาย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ ตายตายตาย
เฮียมาสามสยองสิบ
ซ่อมยัง
ทำละ ไปไปไป ไอ้
ออกดิหมอจะได้เข้า โหลไอชิริวเป็นคนขับ
อ๋อเหรอโทษทีพี่ ไปไหนเนี่ย
เฮียแอคเลยดิ
พี่พี่ขับเลยพี่ขับเลย
อย่างแรกนะถ้าจะเล่นไปเติมของก่อนหมดละ
พอแล้ว
นึกว่าไปนึกว่าไปงัดบ้าน
พอแล้ว
พอก่อนไว้
เฮ้ยเราเก็บหมดเลยเหรอเมื่อกี้อะ
เออน่าจะดีพอแล้ว
เออ เฮ้ยเดี๋ยวไปตู้หลังกัน เออธรรมดาดีปะ
ไม่แรงอย่างเดียวใช่ไหมติดเรื่องเนี้ย
ไม่แรงเลยอ่ะเฮ้ยมันวิ่งวิ่งต่ำยังอ่ะ
วิ่งกลับวิ่งกลับแต่ว่าดีหมดนี่ใช่ไหมยึดพื้นเลย
โอ้วิ่งสองร้อยเอาดีๆ
รถประกอบยังแรงเลย <laughs> อันนี้มันยังไม่ได้จูนหรือเปล่าพี่อโรน
แต่ ไอ้เหี้ย มันจูนไม่ได้
อ๋อมันจูนไม่ได้แล้วเขาไม่จูนมาให้วะ
โอ้อย่างกึ่มอ่ะ เออสบายใจเสือคาใจไป
เหมือนรถเดิมๆอ่ะเพิ่งแบบแต่งเต็มอย่างเดียวอ่ะ
ไปแล้วจื้อ ไอ้เหี้ยเอาไปสามหัว เดี๋ยวไฟไลท์ก่อนละกัน ไปอย่าลืมมาตัดลมนะครับ ตอกเลยนะครับ
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี กันด้วยนะครับ